ถ่ายเสร็จก็กดตรงนี้นะที่บอกเสร็จ
ซัมซุง
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
มานะมาเล่นบาส
เฮ้ยน้องบาสบาส
ข้างหลังอ่ะ
มันเป็นวิดีโอครับพี่
ได้พี่ข้างหลังอ่ะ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 เฮ้ยนายไปไหนอ่ะสามอีกว่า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 
หนึ่งสองสามสองมัดเหลือกอ่ะ
แม่งเจ๋งอ่ะแม่งเจ๋งอ่ะ
ถ่ายอย่าเพิ่งเพิ่งถ่ายถ่ายได้อื่น
ต่อไหม
ทั่วเลยเหรอพี่
ทั่วทั่วเลย พี่จะลงยูทูบ
ถ่ายวิดีโอไปทั่ว เอาแดดมาแล้วอ่ะ
โอ้ยร้อน นี่ทำแดดได้ไม่ได้ถ่ายรูปกูนะ
อะไรครับพี่
ไอ้เนยเก็บแม่งไอ้เด็กคนนี้
พร้อมยังพร้อมยัง
พี่แทงแม่ง
แม่ง
พี่แทงแม่ง
ชัตเตอร์ปิดด้วยบาสอ่ะ
ไม่ถ่ายหรอกพี่โหกล้องก็ไม่ใช่กล้องผมไม่ถ่ายพี่ทำไมอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่มีทางชอบพี่ด้วย แก่แล้วแต่ละคน
พี่จะถ่าย
ไม่ใช่พี่ ไม่ได้คุยกับพี่เลยพี่แว่น พี่ชาโดพี่ชาโด โอ้ปวดแขน ของพี่ชาโดพี่แว่นอะ
เฮ้ยกลุ่มพวกเขาอ่ะเฮ้ย
ปวดแขน
เราแจมหัวหน้าห้องมันเลย
เฮ้ยดูโออยู่นี่
ถ่ายทั่วๆมันจะถ่ายยังไงล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ยเฮ้ย
ไปไปไป
ถ่ายกับพลอย ไม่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 เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมพร้อมพร้อม หนึ่ง
นั่นแดกไม่เคยแบ่งน้องอ่ะ มีอะไรกินไม่เคยแบ่งน้องอ่ะแล้วก็ชอบแย่งน้องแดก
มามามา
ถ่ายอะไรครับพี่
ถ่ายรูปค่ะ นี่กดตรงนี้
เฮ้ยเพิ่งมา
เดี๋ยวรอๆนะเฮ้ยมามา
รอเดี๋ยว หนึ่งสอง สาม
หนึ่ง สองสาม เสร็จแล้วครับ
หนึ่งสอง
พี่ไม่เคยแบ่งน้องแดก
พวกมาช้าไปก็ถ่ายกันเสร็จแล้ว
ไม่ต้องเลย
มามา
จะทั้งแท่งแล้ว
ดูโอเนี่ย
ทั้งแท่งแล้วต้องแล้ว
หนึ่งเอ้าสอง
คงพี่
มือมาเต็มหนึ่งสองไอ้กูเจอแล้วหวานไอ้เพี้ยนเออจำได้ไปหนังตาหนังปอคนเดียวเฮ้ยอย่าย้อนแสงเลยถ่ายไม่ได้อย่าย้อนแสงยังได้ยังมาแค่นี้เอาไหม
เออยังไม่อยู่เลยเนี่ย
โชว์โชว์
เฮ้ยมาถ่ายให้กลุ่มเขาก่อน
ย่อพ่อย่อ
สองสามเอ็ดแต่กิ้ววิ่งมา
หมุนเลยเหรอ
แขนกูอ่ะ
ไม่รอนก่อนวะยังไม่ได้ถ่ายเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ
เอามามามาบาสบาสบาสเอามาไหม
ขนม เป็นไร
พี่ตุ๊ดอ่ะ เอาดิทำอะไรผมมันพี่ตุ๊ดอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยน้องใครน้องใคร
ไม่โดนตามน้องกูเหรอ
โอ้พี่ตุ๊ดตา
น้องใครวะ
น้องใคร
น้องใครวะ
น้องใคร
กลุ่มหลบไปจับไอพี่จับ
อะไรพี่
สวยด้วย สวยนะเว้ย
อะไรพี่แล้วจี้ของหมดกระเป๋าเลย เดี๋ยวของก็หายหมดกระเป๋าหรอก
ใช่เลย
เดี๋ยวของก็ได้หายหมดกระเป๋าหรอก
ยังหนึ่งไอพีทออก หนึ่งสอง สาม
ครับ
ทำไมทีก็ได้นะ
น้องไอ้เจ็บ เจ็บแม่เลยเปีย
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
มาทุกรูปเลยมึง มาเลยเลย เร็วเร็ว
โอ้พี่ขึ้นมากเลยอ่ะพี่พีท
หนึ่ง สอง สาม
ขอแบบเฮ้ยขอแบบสักลูกนึงแบบแรกๆมามามาแบบว่า เนี่ยแบบแรกๆอ่ะเอาไปแฮกให้ด้วยนะ
แฮกอะไรละลงหนึ่งสอง
อ่ะพี่แว่น
ไปแฮกในเฟซบุ๊ก
ลง
Thank you.